หัวใจของการทำออนไลน์นะครับผมโดยเฉพาะการยิง ad Facebook ให้ success นะครับผมเนาะมันอยู่ที่อะไรครับท่านเนาะมีใครมีรู้คำตอบไหมครับถ้ารู้คำตอบบอกอาร์ตหน่อยนะครับผมทุกท่านไม่ใช่นะครับผมเนาะอันนั้นอาจจะมาสอนทุกท่านหรือมาแชร์ทุกท่านนะหัวใจของการทำออนไลน์ให้ success ทุกท่านครับผมเนาะอันแรกที่สำคัญมากๆคือ Champion Product ทุกท่านเนาะผลิตภัณฑ์ที่เราจะเอามายิงนะครับผมในการยิง Facebook เนี่ยจะต้องเป็น Champion Product ที่นะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือชนะตลาดนะไม่มีใครที่จะมาแข่งกับเราได้เพราะฉะนั้นต้องหาตัวนี้ให้เจอเนาะต้องหาตัวนี้ให้เจอซึ่งในของอาร์ตเองเนี่ยนะถ้าฝั่งเป็นฝั่งประกันชีวิตเนี่ยนะครับผมโรคร้ายแรงเนี่ยก็อาร์ตก็จะเป็นตัวเด่นเนาะโรคร้ายแรงก็จะเป็นตัวเด่นเนาะ CI 50ของอาร์ตแล้วก็นะครับผมนะฝั่งวินาศภัยของอาร์ตเนี่ยก็คือฟิน for Kids เนาะ MSG อาร์ตก็จะหยิบ2ตัวนี้มาทำ marketing ทุกท่านเนาะอาจจะไม่ยิงสะสมทรัพย์อาจจะไม่ยิงบำนาญอาจจะไม่ยิง whole life ทุกท่านครับหรือเราจะไม่ยิงพวก ทิพยะหรือว่าแอคซ่าอะไรทุกนั้นทุกท่านเราจะไม่ยิงเพราะอะไรพวกนั้นมันพาเราไปสู้หรือเปรียบเทียบแล้วทุกท่านครับมันอาจจะแบบก้ำกึ่งว่าจะชนะหรือไม่ชนะแต่ว่านะ CI 50ของอาร์ตแล้วก็ฟิน for Kids ของอาร์ตเนี่ยมันจะชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยเนี่ยทำให้นะการยิง ad ออกไปทุกท่านครับเนาะลูกค้าก็จะทักเข้ามานะแล้วก็โอกาสที่จะปิดการซื้อเนี่ยปิดการขายไม่ใช่ปิดการซื้อปิดการขายได้ง่ายมากขึ้นทุกท่านเนาะนะหัวใจของมันคืออะไรนะ Champion Product ทุกท่านจะต้องเลือก Champion Product มาให้เจอต้องหาให้เจอตรงนี้นะเราไม่หยิบนะผมเนาะไม่หยิบบำนาญมายิงทุกท่านเนาะบำนาญเอาไปขายออฟไลน์ทุกท่านครับขายออฟไลน์สะสมทรัพย์ไปขายออฟไลน์นะแต่ว่ายิงสินค้าที่เป็นออนไลน์จะต้องเป็นสินค้าที่จับต้องได้ราคาถูกแล้วก็ชนะคู่แข่งแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีใครที่จะสู้เราได้ทุกท่านต้องหาตรงนี้ให้เจอนะครับผมเนาะการทำออนไลน์ทุกท่านถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็มันสามารถที่จะสร้างยอดขายได้ยิง ad ไปนะมีคนทักมีคนถามและสามารถที่จะปิดการขายได้นะครับอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญแต่ว่าไม่ค่อยพูดกันในวงการของการยิง ad โฆษณา ในส่วนของประกันเนาะเฉพาะพวกเราเนี่ยแหละคนที่ทำงานจริงๆเนี่ยจะรู้และคนที่อยู่กับมันเนี่ยถึงจะรู้ในตรงนี้นะครับผมเนาะไปหา Champion Product ให้เจอนะครับผม